อ่ะเดี๋ยววันนี้เอาซาลาเปาชูศักดิ์นะเนี่ยเย็นๆนะแล้วก็กลับไปบ้านแล้วก็ นึ่ง
อืม
แล้วร้อนสัก10 นาทีแล้วก็ทานกันนะสองคนพี่น้องนะ
ครับ อ่า
อ่ะอันนี้ให้ฟรีนะไม่คิดตังค์
เออ
ไม่คิดตังค์เลย
เก็บไปขายหน่อยพี่
เฮ้ย ไอ้น้องอันนี้พี่น้ำใจ
ไม่ร้านแถวๆนี้ก็มีร้อนๆไม่ต้องกลับไปทาง พี่เอาไปเถอะเพราะว่า ผมเคยกินทับหลีอร่อยกว่าเยอะ
เอาไม่ซื้อมาฝากกูบ้างวะ
หยอกเล่นหยอกเล่น
ไม่ซื้อมาฝากซาลาเปาชูศักดิ์
หยอกเล่นครับพี่หยอกเล่น
ซื้อมา
เออหยอก
อร่อยทุกเจ้าซาลาเปา
อ่า
แต่บอกว่า อร่อยคนละแบบ
ครับ
ของชูศักดิ์ก็อีกแบบหนึ่งซาลาเปาชูศักดิ์ของทับหลีวราพรหรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็อร่อยคนละแบบเพราะฉะนั้นอันเนี้ยไม่คิดตังค์
เออ อ่า ครับ โอเค ขอบคุณครับพี่
เอามาส่ง
ดีเลยเพราะว่าที่บ้านรถชอบไหลไง
เอาไปทำอะไรวะ
เดี๋ยว ไปลองล้อ
เอ้าไอ้นี่มันรู้ได้ไงวะเนี่ย
แสดงว่ามึงจับแล้วมันแข็งใช่ไหมล่ะ
เอาอันนี้เราต้องแช่เย็นไว้
เอา
เอาปะเนี่ย
เอาครับเอาครับพี่หนุ่มครับ เอาพอจะเอา
3 เอ๊ะ12 ลูกเท่าไหร่ลูก360 บาท
360
360
คนละครึ่งเลยไหมสแกนจ่าย รอเลยพี่หนุ่ม
โอเคขอบคุณมากวันนี้มากินบะหมี่ด้วย
ครับ
และซาลาเปาวันนี้ ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินเพราะว่าหมดแล้ว
นี่ไงก็นี่ไงไม่หมดแต่กูไม่อยากให้มึงกินกูกลัวเหมือนไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คกัดไม่เข้า
เอาเหรอไอ้แจ็คเหรอ
กินเปล่าเดี๋ยวนึ่งให้
เพื่อไม่ต้องเพื่อพี่หนุ่มกินเย็นโชว์ให้ดูเลย
เฮ้ยมากินได้เหรอ
เฮ้ยได้ของอร่อยยังไงก็อร่อย
มึงนี่ ทำเหมือนไอ้นี่เปล่าไอ้กาแฟร้อนกาแฟเย็นเปล่า
เพื่อพี่หนุ่ม
มันกินไม่ได้
แต่เมากินได้ไม่เชื่อสิ
กินได้พี่หนุ่ม
อ่ะเมากินดู
อ้าวถ้ากินได้กูกินได้ นึ่งดีกว่านึ่งดีกว่า
ได้ครับ
นะเอาขอบคุณมากขอบคุณน้องเมาส์แล้วก็ยอดวิว
ครับ
5 ล้านวิวขึ้น
5 ล้านเดี๋ยวกลับมาอีก
กลับมาอีกนะกลับมากินซาลาเปาชูศักดิ์50 ลูกโชว์ด้วย
ครับโอเค
เพราะไอ้พวกมันปั้นมากินแล้ว100 ลูก
ได้ครับพี่ฝากน้องด้วยครับเพราะว่าเมาส์เขาเพิ่งทำยูทูบครับพี่หนุ่มครับ
โอเคกลับได้เลยเดี๋ยวอยู่พี่ฝากแล้วนะ
โอเคได้แล้วก็มันเป็นที่ฝากให้มันด้วย
ไปไหนก็ไป
ครับ